อนาคตของอเลฮันโด การ์นาโชกับแมนยูเริ่มสั่นคลอน หลังมีข่าวว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริม และได้รับไฟเขียวให้หาต้นสังกัดใหม่ในซัมเมอร์นี้ โดยมี ห้า สโมสรยักษ์ใหญ่ที่สนใจคว้าตัวครับ หนึ่ง นาโปลี แชมป์เซเรียอาฤดูกาลล่าสุด ถือเป็นตัวเต็งในการคว้าแข้งอาร์เจนตินารายนี้ โดยผู้อำนวยการกีฬานัดเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว สอง เชลซี เชลซีครับกำลังมองหาตัวรุกฝั่งซ้ายคนใหม่ หากซันโชย้ายออกไป และการ์นาโชก็มีลุ้นเบียดขึ้น สิบเอ็ด ตัวจริงได้ไม่ยาก สาม แอตเลติโกมาดริด ทีมเก่าของการ์นาโชนั่นแหละครับ แล้วก็ดีเอโกซิมิโอเน่ก็ชื่นชอบสไตล์ของเขา แต่แผน สี่ สี่ สอง อาจทำให้เจ้าตัวต้องปรับบทบาทใหม่อีกครั้ง สี่ เอซี มิลาน สนใจเซ็นสัญญาครับ หากลาฟาเอล เรอัลย้ายทีม และเป็นไปได้อาจจะพิจารณาแลกตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก อดีตเจ้านายเก่า ก็อยากร่วมงานกับเขาอีกครั้งเช่นกัน ค่าตัวของการ์นาโชครับ อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์โดยประมาณ ดีลนี้ครับจึงกลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน